สวัสดีครับอยู่กับพี่อาร์มนะครับผมและวันนี้เราก็อยู่กันในเกม Stick War Legacy นะครับ โหมด endless dead ไม่รู้จักจบตายนั่นเอง ดำเนินการต่อในคืนที่ แปดสิบเอ็ด คืนที่ แปดสิบเอ็ด ไหนดูซิคืนที่แล้วเราเสียหายกันไปแค่ไหน ก็ไม่ได้เสียหายอะไรมาก เพียงแต่ว่าเมอริกเราตายไปตัวก็เอาเมอริกกลับคืนมา โอเค ทีนี้ฝั่งเขายังไงครับ ไม่มีอะไรมาเป็นผีเดิน โอ้ easy มา ผุดกันขึ้นมาครับ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวทำไมไคไรเดอร์เรามีเลือดลดกันไปบ้างครับ มันผุดมาโดนตัวเราพอดีเหรอ ผีผุดเขาผุดโดนเราพอดี มันเป็นอะไรที่แย่มาก พวกนาย อ๋อ ซอมบี้ skeleton และซอมบี้ skeleton dead boss โมโลไคผีปาพิษ มากันเพียบเลย ผีคลานด้วย คลานกันมา ตอนนี้ก็ยันกันอยู่หน้าบ้านเขาแล้วนะครับผม ส่วนหน้าบ้านเรานี่คงไม่น่ามีปัญหาอะไรมั้ง คงไม่มีใครไปตีไคไรเดอร์เราใช่ไหม โอเค เรียกกันมาแบบรัวๆ ผุดกันมารัวๆครับ ทีนี้ไปดูบ้านเขาดีกว่า ยันกันหน้าบ้านแล้ว แล้วก็มีบางตัวก็กระเด็นออกนอกจอไปบ้าง ไม่มีปัญหา เราก็แค่กดกลับมาสักเล็กน้อยครับ แล้วเดี๋ยวเขาก็จะหันกลับไปตีกันเอง นั่นน่ะกระเด็นกันไปเยอะแยะมากมาย คืนนี้เขามี dead boss เยอะนะเนี่ย เท่าที่เห็นเนี่ย มีซอมบี้ skeleton dead boss นี่สองตัวแล้วนะครับ อืม ใครตายครับ เสียงแบบนั้น dead boss ตาย ซอมบี้ skeleton dead boss ตาย อีกสักพักหนึ่งไคไรเดอร์ก็น่าจะตาย เขาเหลือกันอยู่ สามสี่ คน สามสิบตัว สามสี่ตัวละ อู้ไคไรเดอร์ยังไม่ตายเว้ย พี่เขาพัฒนาแล้วครับผม เออ กระเด็นออกนอกจอไป มันดึงหัวใครวะน่ะไคไรเดอร์ เอ้ยโมโลไค พูดผิดพูดถูกตลอดเลยระหว่างไคไรเดอร์กับโมโลไค ก็น่าจะจบแล้วล่ะ คืนนี้ของเขาเหลือเป็นตัวบอสอยู่สองตัวเนาะ ก็คือโมโลไคและซอมบี้ skeleton dead boss นะครับ โมโลไคนี้ไม่มีปัญหาเดี๋ยวก็ตาย ใครเห็นก็ว่าตายครับ น่าหนาเรียบร้อย แต่เจ้าซอมบี้ skeleton dead boss เราอาจฆ่าเขาไม่ได้ ก็ไม่เป็นไร ฆ่าไม่ได้ก็ไม่ฆ่าครับ จบคืนหนึ่ง ไม่ใช่คืนหนึ่งหรอกคืนแปดสิบเอ็ด คืนที่แปดสิบสองเออเลือดลดกันเพียบเลยมันเลยอยู่ไหน โอเค ผีมันผุดหน้าบ้านเราจริงๆว่ะ ก็ปล่อยมันผุดไปแล้วกัน หมวดหน้ามัน เออ นั่นแหละ เราก็ฮิวต่อไป เราเป็นเมอริกเราก็ฮิวไป มันมาผุดอัดหน้าบ้านเราแบบนี้ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเผลอๆเราจะ เราที่เป็นเมอริกอยู่เนี่ยตอนนี้เนี่ย มันจะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะผุด มันมีบางตัวมันผุดขึ้นมาเนี่ย ไม่ดูหน้าดูหลังเนี่ย มันจะมาชนเมอริกเราตายนะครับ โอ้โห ไม่ได้ฮิวเลยว่ะ เออ ไม่ฮิวก็ได้อะดูซิว่าฝั่งเขาวันนี้มาเป็นตัวอะไรกัน โมโลไคสองว่ะ โอ้ วันนี้เขาเดือดครับ โมโลไคสองอ่ะ โมโลไคสองก็จริงแต่ตายไปแล้วหนึ่งครับ อีกตัวนึงก็โดนโจมตีกระเด็นไปแถวแถวหน้าบ้านละ แล้วเขาก็มีเป็นผีดงผีเดินกันมาเยอะแยะมากมาย แต่ไม่ได้เป็น dead boss ถอยหลังกลับมานิดนึง หายโอเคเหลือกันอยู่อีกสามตัวเหรอฆ่ามันอย่าปล่อยมันไว้ เนี่ยเราเห็นละว่ามีโมโรไคมาสองนะครับ เดี๋ยวอีกหน่อยอ่ะมันจะต้องมีแบบโมโรไคสิบตัวอะไรเงี้ยชัวร์ มาแน่ครับ แต่อันนี้ก็คือคืนที่แปดสิบสองเขาก็ยังมากันแค่สองตัวอยู่ คืนที่แปดสิบสามไปฮิวเลือดไคไรเดอร์กันดีกว่าครับ เราก็ จะอยู่กันแบบนี้สักพักหนึ่ง แต่คืนนี้ไม่เห็นผีผุดเขามานะ มันไม่ผุดอ่ะมันพุ่งมาครับ โอ้ดูเลือด ดูเลือดของไคไรเดอร์ครับไหลยังกับน้ำ อือหือ พี่ก็โหดพี่ก็เถื่อนนะเนี่ยผีพุ่งเขาเนี่ย เราเริ่มเห็นการตอบโต้ของฝั่งตรงข้ามละโอเค ฮิวเสร็จปุ๊บก็กลับบ้านไปแล้วกันเมอริกอย่าไปโดนผีผุดเขาผุดมาใส่ขาตายอีกเหรอ แต่คืนนี้เขามาเป็นผีพุ่งล้วนเหรอ โอ้พุ่งกันล้วนๆครับ ก็โดนตีตายกันไปบ้างถอยมาหน่อยแล้วกันเลยไม่ได้ดูการต่อสู้เลยครับว่ามันมันกันแค่ไหนมัวแต่จะไปฮิวไคไรเดอร์ ฟึบ เตียงเรียบร้อยมีอีกไหม ไม่มีแล้วเฮ้ยเดี๋ยวจบเร็วขนาดนี้เลยเหรอ อะไรกันเนี่ย คืนที่แปดสิบสี่พี่อาร์มเพิ่ม เมอริกดีกว่ามาอีกสัก สองคน โอ้โหสเปียตอนสู้ไม่ได้หรอก ถ้าไม่มีไคไรเดอร์คอยตีช่วยอย่างนั้นสเปียตอนก็น่าจะมีตายกันไปบ้างนะครับ ผีผุดเราขึ้นมาช่วยแล้วถอยกลับบ้านให้หมดไม่ไหวหรอกสเปียตอนอย่าเลยอย่าดีกว่า เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะอันนั้นมันผีผุดของเราหรือของเขาครับเฮ้ยโอ้โหผีผุดเขาอะ ผีผุดเขาก็มีครับเยอะด้วย มันผุดหน้าบ้านเราในปริมาณมหาศาลเลยนะ เฮ้ยเอาว่ะ เอาว่ะไอ้พวกนี้เอาว่ะมาแล้วครับ dead boss มาอีกสองครับ เราคงฆ่ามันไม่ได้หรอก dead boss เนี่ยเดี๋ยวแล้วไอ้ซอมบี้สเปียตอนนั้น อือหือชัวร์ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับสเปียตอนเราตายไปแล้วมีตายไปคนหนึ่งแน่ๆมาถึงเกิดมาเป็น ซอมบี้สเปียตอนตัวนั้นนั่นเอง เฮ้ยคืนนี้เสียหายว่ะไม่ค่อยชอบใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า เราก็ไม่ได้เสียหายอะไรมากนะถ้าพูดถึงเพราะว่าเราไม่ได้เอาสเปียตอนในการตั้งรับเป็นหลักอยู่แล้วนะครับนาทีนี้นะนาทีนี้ก็คงต้องเป็นถ้าไม่เป็น elite group เก็บตังค์ซื้อ elite group มาก็ต้องเป็นไคไรเดอร์นี่แหละนะครับ ตีมันนั่นแหละ ตอนนี้ก็คือกระเด็นออกนอกจอไปตัวหนึ่งละ นี่ก็ยันกันอยู่หน้าบ้านนี้แหละไม่มีอะไรหรอกครับ ถอยหลังกลับมานิดนึง แล้วก็ตี เลือดเขาก็จะลดลดไปหน่อย มันจะได้น้ำได้เนื้อเดี๋ยวเขาก็กลายเป็นผีคลานเป็น dead boss แบบคลานครับผมแต่จะได้คลานหรือเปล่ามันจะหมดคืนแล้วนะ น่าจะหมดคืนก่อนที่เขาจะได้คลาน เรียบร้อยได้ไงฆ่าได้ตัวเดียวแล้วก็หมดคืนพอดีครับ คืนที่แปดสิบห้าพี่อาร์มี Merlic สามคนแล้วนะ เนี่ยเราก็จะฮีลอะไรได้เล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องสู้ เอ่อเจ้าสเปียตอนสเปียตอนเนี่ยไม่ต้องไม่ต้องอะไรเลย อุ้ยเขาพุ่งใส่เราทีหนึ่งสองร้อยสิบหก damage อืม เราผุดใส่เขาบ้างอะ เอาคืนเอาคืน ของเขาโอ้ของเขาก็มาเป็นผีผุดเหมือนกันแต่วันนี้เขาไม่ผุดหน้าบ้านเราเขาไม่ผุดอยู่หน้าบ้านตัวเอง พี่อาร์มยังสามารถที่จะซื้อ เอาไคไรเดอร์มาเพิ่มได้อีกสองตัวนะแต่เอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน พี่อาร์มว่าน่าจะยังสู้ได้อยู่เดดบอสครับผม เดดบอสโดนตีหน้าตีหลังหัวโยกอยู่ตรงนี้ถลายไปโน่นละ มีผีพุ่งมาด้วย ปาพิษก็มาเดดบอสตายยังครับยังไม่ตายยังไม่ตายอีกนิดนึง เฮ้ยของเขาโหดว่ะหลังๆเนี่ย คือถ้าเกิดผีผุดมันมาผุดหน้าบ้าน เราบ่อยๆแบบนี้เนี่ยไคไรเดอร์เราจะโดน damage ไปเรื่อยๆนะครับในทุกคืนทุกคืนทุกคืนอะไรเงี้ยแล้ว Merlic เขาจะ heal ไม่ทัน ก็อาจจะแพ้ได้เหมือนกันนะมีแววเหมือนกันเอาละอัดกันอยู่หน้าบ้านแบบนี้ถอยหลังกลับมาหน่อยนึงแล้วก็หันกลับไปตีแบบเนื้อเนื้อ ขอแบบเนื้อเนื้อนั่นแหละครับผม เลขแปดสิบหกที่ขึ้นนั่นนะของเราทั้งนั้น ตายไปซะผีปลาพิษทั้งหลายอือหือกลายเป็นผีปลาพิษแบบคลานมาเลยทีเดียว อืมกระเด็นกลับหลังไปนั่นแหละเราจะฆ่าเขาได้ก่อน ข้ามคืนหรือเปล่าครับผมสำหรับเจ้าสเปียตอนเดดบอสตัวนี้ตี อืมไม่ตายครับน่าจะข้ามคืนก่อนเลยไม่เป็นไรครับไม่ตายก็ไม่เป็นไรไม่สู้ก็ได้ มันไม่ได้จำเป็นจะต้องสู้แบบเอาเป็นเอาตาย อ้าวตายว่ะ <laughs> ไม่ทันได้ข้ามคืนครับตายซะแล้วก็เลยกลายเป็นว่าชนะไปเลยทีนี้ คืนที่แปดสิบหกเอา Merlic มาเพิ่มดีกว่าอีกสักสองคน จะได้ฮีลโหดๆหน่อยนั่นแหละฮีลกันเข้าไปแล้วก็กลับบ้านให้หมด ฝั่งนู้นมาเป็นผีคลานและเดินเดินคลานๆกันอยู่อย่างนี้ ไปเลย ส่งสมัครพรรคพวกเราไปโจมตี เอ๊ะเราตีเท่าไหร่ เราตีแปดสิบเจ็ดโอเคแต่ถ้าเกิดกระโดดตีเนี่ยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับ ก็คือคูณสองนั่นเอง ของเขาเป็นผีคลานกันมาเฉยๆ ขนาดเป็นผีเดินมายังแพ้เลยแล้วนายคลานมาจะทำอะไรได้ เอาละถอยหลังสักเล็กน้อยครับแล้วหันกลับไปตี ไม่หันละ ตียัดหน้าบ้านเลย ถ้าเป็นผีธรรมดาเราน่าจะตีเขาโดนอยู่นะดูตัวเลขก่อนว่ามีแปดสิบเจ็ดขึ้นไหมครับ ก็มีขึ้นมาบ้างป่าปลายเห็นไหมโอ้เราก็ตายรัวๆ ฝั่งเขาก็ตายบ้างไหมนะฝั่งเขาก็ไม่ค่อยจะตายเท่าไหร่มีแต่เราเท่านั้นที่ตาย โอ้คืนนี้จบเร็วครับเพราะว่าเขา มาบวกเราอย่างเดียวเลยไง แล้วก็เป็นซอมบี้ที่ก็ไม่ได้เก่งกาจอะไรนะครับเหลือตัวเดียวแล้วน่ะคานมาตัวเดียวแล้วน่ะ มันก็ยังสู้เนาะ ตายซะ เรียบร้อยเดี๋ยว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 เราไม่ได้ตีนี่หว่าหนึ่งร้อยหกสิบสามนั่นเขาตี เออนั่นแหละหายไป เขาตีเราหนึ่งร้อยหกสิบสามเลยเหรออุ้ยโหดว่ะถ้าตีข้างหลังก็สองร้อยกว่าเลยดิ คืนที่แปดสิบเจ็ดมาฮิวฮิวกันเข้าไปครับเลือดของไคไรเดอร์เราก็น่าจะเต็มแล้วล่ะ ฝั่งนู้นมาเป็นผีพิษครับโอ้ยกลับบ้านก่อนดีกว่า เดี๋ยวก่อนนะ โอ้มันมีผีผุดมาครับ ผีผุดมันตีเราร้อยกว่านะ คือมันโหดนะครับ ไคไรเดอร์นี่ถ้าเกิดโดนตีเข้าไปนี่ก็แย่เหมือนกัน เราต้องรีบออกไปไปตั้งรับละเพราะไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวผีปาพิษมันปาพิษใส่ ใส่ไคไรเดอร์เราจะแย่กว่าเดิม เราก็เสกผีออกมาสู้แล้วตอนนี้โอ้โหเขาก็เสกอัดหน้าบ้านเราเหมือนกัน แต่ก็ยังไม่มีใครไปตีป้อมเรานะถ้ามันแบบผุดขึ้นมาแล้วตีป้อมเรานี่พี่ยามก็กรี๊ดเหมือนกัน เป็นไงล่ะผีปาพิษ Toxic Death อย่างนั้นเหรอคราวนี้มันปาพิษอัดหน้าเราเลยว่ะ เราตีมันถึงป่ะครับก็ถึงนะถึงอยู่ถึงอยู่ อืมนั่นแหละเลขแปดสิบแปดขึ้นมาอย่างนั้นถึงแน่นอนครับขอบคุณมากครับไม่ต้องห่วงไม่ต้องสืบอะไรทั้งสิ้นครับเขาก็จะคันคานมาอย่างนั้นแหละครับเราก็จะหันกลับไปตีเขาครับให้มันจบคืนนี้ไปซะ อือตาย ข้ามคืนยังครับเรียบร้อยหลังๆนี่ข้ามคืนไวมากเลยนะ คืนที่แปดสิบแปดพอเรามีเจ้ามะลิกเยอะๆเนี่ยเราก็จะฮีลหน้าบ้านได้เร็วนะครับแล้วก็ส่งเขากลับเข้าบ้านไปซะ เพราะว่าไคไรเดอร์เราก็คงเลือดเต็มกันหมดแล้วล่ะ ฮีลเร็วฮีลแรง มีเยอะๆก็ดี เสกผีออกมา ของฝั่งเขามีเป็นซอมบี้ skeleton dead boss แล้วก็มีผีผุดมาผุดหน้าบ้านเราไหม ไม่ผุดหน้าบ้านเราผุดมาเฉยๆตัวหนึ่งอย่างนั้นนะเอาฮาเหรอ ผุดเฮ้ยมันเริ่มมากันเยอะว่ะผุดหน้าบ้านเราบอกว่าผุดหน้าบ้านเราด้วยคราวนี้แต่ก็ยังไม่ได้ยังไม่ได้ตีเจ้าไคไรเดอร์เรานะก็ไม่น่าเป็นห่วง มาห่วงฝั่งนี้ดีกว่าครับกองกำลังเราขาดช่วงนะ มากันไม่ทันคงเข้าโมโลไคสองว่ะกะเอาเราตายเลยนะเนี่ย มา จะเอาเราตายก็มา สู้มา ฝั่งเราเนี่ยไม่ได้ทำอะไรหรอกครับเสกผีมาสู้อย่างเดียวเอาปริมาณเขาว่า แต่ว่าคืนหลังๆเนี่ย ตั้งแต่คืนที่แปดสิบกว่าเป็นต้นมาเนี่ยแปดสิบสามอะไรเป็นต้นมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่าฝั่งเขาเนี่ยไม่ธรรมดา ถ้ายังมีเลขแปดสิบเก้าขึ้นแบบนี้เนี่ยพี่อาร์มก็คงไม่ทำอะไรเพราะว่าแปดสิบเก้าเนี่ยคือตัวเลขที่เป็น damage ที่เราทำได้นะครับต่อตัวนั่นเองตีกันพร้อมกันหนึ่งร้อยตัวก็ damage แปดพันเก้าร้อย อะไรเงี้ย ยืนกันอยู่ได้ก็แล้วแต่เลยครับนั่นแหละขึ้นรัวๆครับแปดสิบเก้ารัวๆขอบคุณมากเริ่มกระตุกละถอยหลังมาหน่อยนึง ถอยหลังแล้วหันกลับไปตี ตูม กระเด็นกลับหลังกันไป สั่งโจมตีอีก หนึ่งระลอกเอาโมโลไคเออโมโลไคตายไปแล้วมีโมโลไคสองตัวก็เท่านั้นมันต้องมีโมโลไคสักยี่สิบตัวอะไรเงี้ย <laughs> ถึงจะพอสู้เราได้คิดว่านะครับคือถ้าเกิดมีโมโลไคยี่สิบตัวก็หมายความว่าเขาก็สามารถที่จะจะเสกผีผุดได้ครั้งละยี่สิบตัวเหมือนกันในขณะที่เราเสกได้ทีละห้าสิบเราเสกห้าสิบเขาเสกยี่สิบแต่ว่าเขาจะตีแรงนะครับเขาตีแรงกว่าเราแน่นอนเนี่ยดู พวกซอมบี้เขาตีเราตีทีเป็นร้อยเลยนะ เอาละเหลือซอมบี้ Spearton Dead Boss ตัวเดียว ไม่ต้องสู้หรอก เดี๋ยวเวลา เราไปดูบ้านเราดีกว่าครับว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันบ้าง โมโลไคก็ยัง เอ้ยไคไรเดอร์ก็ยังผุดนู่นผุดนี่อยู่ เอาข้ามคืนพอดีเลยว่ะ คืนที่ แปดสิบเก้า อ่ะฮิวเข้าไปครับผม เนี่ยเลือดไคไรเดอร์เรามันไม่ได้เยอะนะครับ มันไม่เหมือนเลือดของฮีโร่ของซอมบี้ศัตรูฝั่งฝั่งโน้นนะ ฝั่งโน้นก็คงเป็นพันน่ะ แต่ขณะที่ของเรานี่ก็แค่หลักร้อย ผุดขึ้นมาแบบพร้อมเพรียงกัน ของเขามาเป็นผีพุ่ง ดีแล้วล่ะที่เราผุดมาตั้งรับไว้ก่อน ไม่งั้นเราก็อาจจะแย่ได้ โอ้โห ของเขาก็ตีเราโหดเหมือนกัน กระโดดใส่เราทีเลือดเท่าไหร่ สี่ร้อยหก บ้าบอ กระโดดอะไรแรงขนาดนั้น เราก็ตายสิครับผม ของฝั่งเขานี่ผีปาพิษเป็นหลักในคืนนี้ แล้วก็มามีผีพุ่งแจมๆมาหน่อย ดีไม่มีผีผุดด้วย ไม่งั้นเราก็จะลำบากกว่านี้นะครับ แต่ของเขาเป็นผีที่ออกแนวจะบางหน่อยนะคืนนี้นะครับ ของเราก็ไม่กลัวครับผม ตราบใดที่มีเลข แปดสิบเก้า ขึ้น อ่า คืนนี้ก็จะเป็น เก้าสิบ แล้วนะครับ ถอยกลับมาหน่อยแล้วกัน หลังๆเลข เก้าสิบ ไม่ค่อยขึ้นเลยครับ ตีเข้าไป นั่นแหละ อีกทีนึง นั่นแหละ โอเค ของเขาเหลือแต่ผีปลาพิษละ ผีปลาพิษไม่อึดเท่าไหร่ พอจะจัดการได้อยู่ครับ นั่นแหละครับ จุกๆ เจ็บๆ เหลือไม่กี่ตัว ตี หายเกลี้ยง ขอดูผลงานหน่อย เยี่ยม เกลี้ยงตูดครับผม ชนะเลยทีเดียว ไม่ต้องคิดอะไรมาก คืนที่ เก้าสิบ เช็คเลือดเช็คเนื้อก่อนครับ โอเค ใครไรเดอร์ไม่มีใครบาดเจ็บอะไรเลย เฮ้ย เดี๋ยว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 ทุกคนกลับเข้าบ้านมาก่อน เอ้ย ไม่ต้อง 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 เรามีฮิวนี่หว่า เมอร์ลิกฮิวได้ เออ นั่นแหละ ฮิวเข้าไปครับ ฮิวเข้าไปก่อน รอจนกว่า เอ่อ ไคไรเดอร์เราจะผุดเสกผีผุดขึ้นมา เอาล่ะ ทีนี้ทุกคนกลับบ้าน เรามีผีผุดละ ตั้งรับกันสักเล็กน้อย ฮิวเลือดกันก่อน นั่นแหละ เอาเมอร์ลิกฮิวเลือดครับผม แล้วก็เจ้าไคไรเดอร์ก็เสกนู่นเสกนี่อยู่หน้าบ้าน นี่ไง เรามีฮิวลงฮิวเลือด เราน่าจะฮิวให้สเปียร์ตอนเสร็จหมดละ แล้วตอนนี้มันฮิวให้ผีผุดตัวเองแล้วเนี่ย จะบ้าเหรอพีฮิวให้ผีผุดตัวเองทำไม กลับเข้าบ้านกันไปให้หมด แล้วก็ฝั่งนู้นครับผม เขาก็ผุดมาเหมือนกัน ของเขามากันเป็นผีผุดและผีคลาน เอาอีกแล้วเหรอ คลานมาทำไมล่ะเพื่อนก็เดินมาสิ คลานมาก็แพ้เราสิครับ เนี่ยเราตีกินรวบมาจนถึงจะหน้าบ้านเขาแล้วนะ ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้ว เพราะว่าผีคานพวกนี้เนี่ย ถ้าตีเขาตายได้เขาก็จบแล้วนะครับ ถ้ามันเป็นผีเดินมาเนี่ย เราก็ยังพอแบบ เออมันตายก็จะคานมาอะไรเงี้ย แต่ถ้าเป็นผีคานปุ๊บ พอตายปุ๊บก็กลายเป็นผีตายเลยครับ เนี่ยจากผีคานกลายเป็นผีนอนนอนกันเกลื่อนเลย เอาละครับผม จากนี้ไปก็จะเป็นคืนที่ เก้าสิบเอ็ด ถึงคืนที่ หนึ่งร้อย แล้ว แต่วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ไปกันทีละ สิบ คืนนั่นเอง หลังๆนี่เขาเริ่มโหดแล้วนะ พี่อาร์มก็ต้องซื้อเมอริกมา ฮิวให้เยอะขึ้นแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีเมอริกอยู่ประมาณห้าตัวมั้ง เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม สำหรับวันนี้พี่อาร์ม CatZGamer และเกม Stick War Legacy โหมดไม่รู้จักจบตายต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ก่อน แล้วพบกันใหม่กันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม บ๊ายบายครับทุกคนแล้วเจอกันครับ ดูแลวถูกใจอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่อาร์มด้วยแล้วก็อย่าลืมนะครับกด Subscribe นะครับกดติดตามที่รูปโปรไฟล์ตรงกลางได้เลยนะครับผมยังไงวันนี้พี่อาร์มก็ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามให้พี่อาร์มนะขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับผม